สวัสดีครับท่านผู้ชม เดี๋ยววันนี้ช่างเล็กจะพาท่านผู้ชมมาดูวิธีการใส่เช็ควาล์วสำหรับปั๊มน้ำบ้านใครมีอาการดังนี้ครับ 1. เวลาตัดแล้วกระแทกแรงมากครับ 2. เวลาทำงานแล้ว ทำงานบ่อย เหมือนกับ น้ำมันไหลตลอด แล้วก็อาการที่ 3 ก็คือ ทำงานเสียงดังครับ เวลาตัดกระแทกแรงปึ้งปึ้งแรงๆครับ ถ้าใส่ตัวนี้เข้าไปรับรอง อยู่แล้วก็เงียบ แน่นอนครับ ไปดูในคลิปครับว่า เราจะใส่ตัวเช็ควาล์วหรือตัวตันการกระแทกตรงไหนยังไงเราจะใส่หน้าหรือใส่หลังปั๊มน้ำ ไปดูกันครับหรือว่ามีข้อสงสัยเรื่องกับปั๊มน้ำเชิญติดต่อมาทาง Facebook ช่างเล็กซ่อมได้ได้เลยครับเราให้ความปรึกษาฟรีทุกท่านครับไปครับไปดูกันโอ้โหวันนี้ฝนตกแรงมากครับท่านผู้ชม ปิดไว้ น้ำเทพมาจาก วิธีใส่เช็ควาล์วกันน้ำกระแทก ดังแรงนะครับ เวลาปั๊มทำงานแล้วหยุดทำงานจะกระแทกแรงมากตัวนี้จะช่วยได้เยอะนะครับ
ไอ้ตัวนี้มันช่วยยังไง
ตัดเงียบ ไม่ลดแรงกระแทกครับ ได้หรอ ที่ฟันนะ รอสักครู่ กาวแห้ง เช็ควาล์วตัวนี้จะช่วยให้กันกระแทกนะครับเวลาตัดก็ปั๊มก็จะเงียบไม่กระแทกแรงนะครับ ช่วยได้เยอะครับ ขอบคุณที่เข้ามารับชมขอบคุณทุกคอมเมนต์ครับสำหรับท่านผู้ชมทุกท่านที่เข้ามา ท่านไหนที่เข้ามาแล้วยังไม่กดติดตามก็อย่าลืมนะครับ กดติดตามและกดกระดิ่งครับท่านจะไม่ได้พลาด คลิปดีๆอีกต่อไปในอนาคตที่ทีมงานช่างเล็กจะได้ลงให้ชมอีกต่อไปครับ ขอบคุณมากๆนะครับ เจอกันคลิปหน้าครับคลิปนี้สวัสดีครับ